ตีมี่เสนอตอนตดกระชากวิญญาณ เปิดต้นเกมมาวีราก็ทำห้าวจัดนะคะ เอาตดไปกินหนึ่งแมตช์ค่ะยังไม่แรงหรอกรอก่อน เฮ้ย ใครอยู่เลนกลางอ่ะไม่กลับบ้านเลยจ้ะวีรา เอาไปกินอีกหนึ่งแมตช์ค่ะ นี่ เจ็บเจ็บเจ็บหมายถึงนะว่าเจ็บอีดอกจะตายแล้วค่ะจังหวะนี้ยังไงเหมือนเลนล่างจะเยอะ อุ้ยกันตดไว้ก่อนกันตดไว้ก่อน ในที่สุดมะ อืมอืมนี่ตันสองไปแต่ว่าตดไม่แรงเลยอะจังหวะนี้เหมือนฮายาเตะหล่อนจะแหลมเกินไปแล้วนะหล่อนต้องได้รสชาติตดของฉันค่ะอันเป็นยังไงนี่เอลสูลาทำไมเนี่ย ขออนุญาตเต้นใส่หน่อยละกัน <laughs> เป็นไงละกลิ่นตด โอ้โหเลนล่าง เอช พี น้อยๆทั้งนั้นมายิง flicker เข้าไปตดเรียบร้อยจังหวะนี้โอ้โหอะ อะ ทำไมเราไม่อัพ อัพ ulti งง งง เอ๊จังหวะนี้วีร่าอยู่คนเดียวเหรอจ๊ะ อยากดมตดตีมี่ไหมคะวีร่านี่โอ้โหโดนหัวใจตันก่อน จังหวะนี้เหมือนบัตเตอร์ไฟจะมาเติมค่ะ อุ้ยเวเลสแหลมค่ะ ครึ่งรอดแบบนี้นี่ตดลาดไปเลยสิคะ บอกได้เลยว่าตานี้เราจะไม่ช่วยเพื่อนนะคะ ขออนุญาตเต้นโชว์ค่ะ ใครอยากทำอะไรก็ทำไปเลยอ่ะ เราได้ Boomstick มาละอ่ะ ดูดิทุกคนอีกฝั่งก็ไม่สนใจเราเลยอะเออมันช่างน่าน้อยใจจริงๆ ก็เหมือนกับเราไม่มีค่าในสายตาเธอไง เธอมองข้ามเราไปเลย เพราะฉะนั้นเธอต้องเอาตดเราไปกินโตโร่เออ นี่เป็นไงตดมรณะอะไรนะคอสโอ้โห เห็นแบบนี้ทำเป็นซิกแซกออกมาจากป้อมนี่ เอาตดไปแด่บอกเลยว่าตอนนี้เราก็เริ่มแรงแล้วนะ เพราะว่าเรามี Boomstick ตดใส่เวเลสสักหน่อยละกันครึ่งหลอดไปดีเอ้ยจะเอาเหรอเวเลสจะเอากับเราเหรอมาดิเฮ้ยเฮ้ยเวเลสมันสวนว่ะตัวนี้มันใจว่ะเอาดีๆนะตานี้เราเล่น roam เรารู้สึกว่าเราไม่มีค่าในสายตาใครเลยอะทำไมอะเหรอทุกคนดูนะ เนี่ยเราอยู่ตรงนี้อะเราเต้นก็ไม่มีใครมาจัดการมาอะไรเราเลยอะทุกคนดูดิโอ้โห มันจะไร้หัวใจกันเกินไปแล้วนะอีกฝั่งอะฮันแน่วีล่า เอช พี น้อยไม่กลับใช่ไหมนี่ค่ะส่งกลับบ้านไปเลย รู้สึกแบบมีความสุขมากอะขอเต้นดีกว่า ใครจะฉิงใครจะทามาก็ทางหัวค่ะ แค่ตัวเราอะ ฮะเพราะฉันนั้นคือวิญญาณ หลอกล่อนเธอมาตั้งนานไม่รู้ตัวว่าตาย ขนาดอยู่ตรงหน้าก็ยังไม่เห็นค่าเลยค่ะคุณผู้ชม นี่มานาคอสซิกแซกนี่เอามาสิตีมี่ปะทะกับนาคอสซิกแซกยังไงจังหวะนี้นี่เป็นไงนาคอสก็มี step นะซิกแซกออกไปรอบหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยยิงจะตุยยิงจะตุยแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจะเอาเหรอนาคอสเวเรสหนึ่งสองก็มากลัวที่ไหนโอ้โห flicker ไปตดใส่เป็นไงดอกเดียวโอ้โหอ่ะจัดการเฉลยเอาสิโอ้โหแม่แล้วเกือบเราตุยแล้วไม่น่าใช้ ulti เลยเมื่อกี้และจังหวะนั้นเองนาคอสฟาร์มอยู่จะไปไหนคะที่รักนาคอสนี่ตดชนะไปหนึ่งแม็กดักดักดักเผื่อเราเจอนาคอสเอ้ยซิกแซกมาจากไหนอะเอ้ยตุยซานาคอสนี่โอ้โห นาคอสไม่ตุยไม่ได้ฉันจะเอานาคอสจะไปไหนนาคอสโอ้โหบาสเอามาแย่งทำไมอะจังหวะนี้นาคอสซิกแซกเหลือ เอช พี นิดเดียวยิงโซฟิกเข้าไปโอ้โหตดก่อนไม่โดนแล้วเราจะรอดไหมเนี่ยถอยมาเร็วถอยมาเร็วอีกกี้ช่วยหน่อยเออแบบนั้นแหละสุดท้ายทีมเราก็ชนะไปอย่างง่ายดายด้วยสกอร์สามสิบหกต่อสิบเอ็ดนี่ค่ะเจอกันมหากาพย์ตลกตลก อี พี หน้า